สวัสดีครับพี่น้องสำหรับมิตซูอีสานมือนี้มาอีกแล้วครับพี่น้องแต่งเต็มเลยครับคันนี้ครับ แล้วก็มียางมาใหม่ครับ GT 4x4 ออโต้70เนี่ยครับบวกกับล้อแม็กไล่ดอกไม้โอ้ยางหักเลยพี่น้องยางลุยเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าหนาก่อน สีขาว GLS เกียร์ธรรมดา 892,000 บาทนะครับบวกสีขาวแล้วนะครับสีขาวใส่นี่ครับ <coughs> ตรงสือใส่สีไททันสปอร์ตสีดำกระจังหนาดำนี่นะครับ ขอบคิวโครเมียมขอบไฟหนาขอบไฟตัดหมอกโอ้ครบ สเกิร์ตหนานะครับคิวล้อด้านข้างครบไปเลยครับพี่น้องรถแค่นี้แต่งครบเลย นะครับไม่มีหม่องเดิมเลยนะ มันได้คางกระจกเห็นว่า ขอบมือเปิดเบาร่องมือเล่าหลังคา <laughs> บู นะครับฝาถังยังขอบพี่น้องมึง ฝาถังยังขอบครับนี่ครับใส่ขอบดำเงาไปนะครับล้อแม็กลุยๆเลยพี่น้อง โลบาสปอร์ตเต็มหลังเลยครับพี่น้อง เบิ้งถ่ายเบิ้งถ่ายถ่ายกับนี่นะครับ ขอบไฟถ่ายขอบเปิดถ่ายกันชนถ่ายมีเซ็นเซอร์พร้อมนะครับ เซ็นเซอร์2จุดนะครับแค่นี้ครับ บู แถมเลยพี่น้องแถมเบิร์เลยครับนี่ที่เห็นอยู่นี่คือแถมทั้งนั้นนะครับ นี่ครับสำหรับตัวเกียร์เอสเขาจะเป็น บอผ่าให้เกียรติ เปลี่ยนให้ฮอดบอหนังพี่น้องเบิ้ง เปลี่ยนบอหนังเลยนะครับแค่นี้ครับ นะครับ นี่เบื้องข้างนอกเบื้องบอกหรอกว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับถ้าแต่งแบบนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนเบาะหนังให้เลยครับพี่น้อง เป็นไงนี่มีหน้าจอ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้นะพี่น้อง นะครับเครื่องยนต์ 2,481 มา181แรงมาเหลือๆเลยครับ ครับดีครับเกียวโตครับ สำหรับราคา 809,000 นะครับพี่น้อง 892,000 บาท นะครับ ถ้าสีอื่น 808,000 ได้พี่น้องมีสีขาวสีเดียว 809,000 นะครับ นี่แหละครับแนวทางการแต่งนี่ครับมื้อนี้ก็จะไปส่งมอบลูกค้าอีกนี่คือย่ามเช้าเลยพี่น้องหนาโชว์รูมท่านมีไผมาเลยพี่น้อง จะออกไปเช้าๆนะครับเลิกลูกค้า10 โมงเช้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปส่งมอบลูกค้ากันเดี๋ยวแล้วก็ คันนี้ก็จะเป็นของมิซูจัดให้นะพี่น้องแต่ว่าแนวทางการแต่งก็จะเป็นผมดูแลคือเก่านะครับมิซูจัดให้มิตซูอีสานนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดมีรถอยากเอามาแต่งก็เข้ามาได้เลยครับพี่น้องสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ